แฟนคลับขุดเจอเน็ตไอดอลต่างชาติใบหน้าคล้ายกับสี่สาว blackpink ค่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นพี่น้องกับสมาชิกวง blackpink ก็อาจจะมีคนเชื่อค่ะ เพราะสาวๆเหล่านี้มีใบหน้าที่คล้ายกับสมาชิกวง blackpink มาก แต่จะคล้ายกันขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่คล้ายเจนนี่ blackpink ค่ะ คนแรกอังคือซึนค่ะ อังคือซึนคือนางแบบห้างสรรพสินค้า ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจากการที่เธอดูคล้ายกับเจนนี่ เธอมีอายุมากกว่าเจนนี่ blackpink ถ้าบอกว่าเป็นพี่น้องกันก็อาจจะเชื่อเลยล่ะค่ะ คนที่2ค่ะ ไอดอลคอสเพลย์ชาวจีน สาวจีนคนนี้มีการ charisma เซ็กซี่คล้ายกับเจนนี่มาก เธอเคยแต่งตัวเหมือนเจนนี่ และหลายคนคิดว่าเธอคงเป็นแฟนคลับของไอดอลสาวเช่นกันค่ะ บอกเลยว่าสวยทั้งคู่จริงๆค่ะ และสำหรับสาวที่คล้ายกับลิซ่า blackpink ค่ะ คือเชอรินซินค่ะ ลิซ่ามีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นในบรรดาไอดอลเกาหลี แต่ว่าก็มีสาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งที่หน้าคล้ายกับลิซ่ามากๆค่ะ และสำหรับสาวที่หน้าคล้ายกับโรเซ่ blackpink ค่ะ คือออริซาชิน ผู้มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียลชาวอเมริกันเกาหลี ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจากหน้าตาที่คล้ายกับโรเซ่ค่ะ อย่างไรก็ตามนอกจากเธอจะได้รับความสนใจมากขึ้นแล้ว ก็ยังมีคนเข้าไปต่อว่าเธอว่าพยายามทำตัวเหมือนโรเซ่ ซึ่งเธอก็ได้ออกมาบอกแล้วว่านี่คือตัวตนของเธอ และเธอไม่ได้พยายามทำตัวเหมือนใครเลยค่ะ และสาวที่หน้าคล้ายกับจีซู blackpink ค่ะ คือยูริจากวง fromis_9 หลายคนบอกว่ายูริหน้าคล้ายกับจีซูสมัยเป็นเด็กฝึกหัด รอยยิ้มที่น่ารักของเธอทำให้ชาวเน็ตหลายคนตกหลุมรักไปเลยทีเดียวค่ะ